เรื่องของความสำเร็จหรือขีดจำกัด ที่ทำให้คุณล้มเหลวนะคะ ซึ่งครูพิมพ์จะบอกคือขีดจำกัดนี้ที่ครูพิมพ์จะบอกวันนี้นะคะ เป็นขีดจำกัดที่คุณเท่านั้น คุณคนเดียวเท่านั้นนะฟังดีๆนะ ที่จะเป็นคุณขีดจำกัดตรงนี้ ให้กับตัวคุณเอง ฉะนั้น ไม่มีใครที่จะ ขีดจำกัดในชีวิตคุณ หรือสร้างข้อจำกัดในชีวิตคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง นั่นก็แปลว่าสิ่งที่ครูพิมพ์จะบอกวันนี้ก็คือ คุณคือคนลิขิตความสำเร็จของคุณ ความร่ำรวยของคุณ ความประสบความสำเร็จของคุณ ฉะนั้นวันนี้ครูพิมพ์จะบอกค่ะ ไขข้อข้องใจเลยว่า ขีดจำกัดที่ทำให้คุณยากจนข้นแค้นขาดแคลน เอามันออกไปซะ นะคะ อย่างที่หนึ่งที่ครูพิมพ์จะบอกก็คือ เวลาที่เราได้รับงาน ได้รับโปรเจกต์ ได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง คนส่วนใหญ่ มัก เมื่อได้รับมาแล้ว มักจะพูดว่า มันจะเป็นไปได้หรอ หรือฉันทำไม่ได้หรอก หรือว่า มันคงไม่ทันหรอก หรืออะไรสักอย่าง คุณรู้ไหมคะ ประโยคแรกที่คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันคงทำไม่ได้หรอก หรือ ฉันจะทำสำเร็จไหม ความกังวลสงสัยต่างๆ แค่คุณพูดประโยคแรกว่าฉันคงทำไม่ได้หรอก นั่นเท่ากับว่า คุณจะทำไม่ได้จริงๆ แค่เริ่มพูดประโยคนี้ปุ๊บ โปรเจกต์นั้น จะ ไม่มีทางสำเร็จเสร็จสิ้นทันที นะคะ ใครเข้ามาฟัง วันนี้หัวข้อนี้ ถ้าคุณได้รับโอกาสดีๆอะไรบางอย่าง แคมเปญต่างๆที่มันท้าทายชีวิตคุณ คุณได้รับมันมามันเป็นโปรเจกต์อะไรที่มันท้าทายมากๆเลย แต่คนส่วนใหญ่ มักจะพูดประโยคแรกทันทีเลยว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันคงทำไม่ได้หรอก ใช่ไม่ใช่ แค่ประโยคแรกในการตอบรับโปรเจกต์และโอกาสเหล่านี้ มันก็สร้างขีดจำกัดให้กับชีวิตคุณทันที จากขีดจำกัดที่มันไม่มีเพดานเลยนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายนะคะ จากขีดจำกัดในชีวิตของคุณที่มันไม่มีอยู่จริง คุณกำลังขีดเส้นจำกัดให้กับชีวิตคุณทันที ฉะนั้นใครเข้ามาฟังในห้องนี้ ในไลฟ์นี้ ไม่อยากยากจนข้นแค้นขาดแคลน ไม่ว่าได้รับโอกาสอะไรมานะคะ อย่างแรกคุณต้องคิดก่อนว่ามันเป็นไปได้ เพราะถ้าคุณคิดประโยคแรกว่าเอ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ร่างกายของคุณจะไม่เกิดการ action อะไรเลย เมื่อมันไม่เกิดการ action อะไรเลย x เท่ากับ y เมื่อคุณสร้างเหตุปัจจัยขึ้นมาด้วยความเป็นไปไม่ได้ ผลลัพธ์นั้นมีทางเดียวเลยคือเป็นศูนย์ ก็คือไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้น ฉะนั้นความยากจนข้นแค้นล้มเหลวขาดแคลน มันคือความคิดแรกในหัวของคุณเมื่อคุณได้รับโอกาสเข้ามาในชีวิต ได้รับมาเสร็จปุ๊บ เฮ้ยฉันทำได้อะฉันทำได้ทุกอย่างเป็นไปได้ คุณต้องคิดแบบนี้ก่อน นี่เป็นเรื่องง่ายๆที่ครูพิมพ์มาแชร์ให้ฟัง ถามว่าแค่ความคิด คิดว่าทำได้อะมันยากไหมคะ ยากหรือไม่ยาก คุณว่ายากหรือไม่ยาก ยากหรือไม่ยากไม่รู้ แต่ครูพิมพ์ได้ยินผู้คนเป็นร้อย เป็นพันคน ที่มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ดีๆ แคมเปญดีๆในชีวิต แล้วประโยคแรกที่ครูพิมพ์ได้ยินจากสิ่งที่เขาพูดคือ ฉันคงทำไม่ได้หรอก มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก อะไรทำนองนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นแคมเปญแต่ละแคมเปญที่เขาได้รับ มันก็จะไม่ได้เริ่มอะแล้วถ้ามันไม่ได้เริ่ม ความหมายของชีวิตของความสำเร็จของคุณก็คือ เป็นไปไม่ได้ และความเป็นไปไม่ได้ ฟังดีๆนะ ความเป็นไปไม่ได้ ถูกกำหนดโดยตัวคุณเท่านั้น โอเคไหมคะ ฉะนั้นถ้าคุณได้รับโปรเจกต์ได้รับแคมเปญอะไรมาสักอย่างได้รับโอกาสดีๆ คุณต้องคิดก่อนว่าฉันทำได้ I can do it ฉันทำได้ แค่พลิกชีวิต แค่พลิกความคิดชีวิตคุณเปลี่ยน เพราะครูพิมพ์บอกแต่ต้นไลฟ์แล้วว่าไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีขีดจำกัดอะไรในชีวิตคุณ มีแค่ขีดจำกัดที่คุณขีดให้กับตัวคุณเองเท่านั้น โอเคไหมคะ ใคร get ข้อนี้พิมพ์คำว่า get ขึ้นมานะ ใคร get ข้อนี้พิมพ์คำว่า get ขึ้นมา แค่ข้อนี้ข้อแรกอะค่ะ คุณปรับความคิดตัวเองได้ไหม ถ้าคุณปรับความคิดตัวเองได้ค่ะ สมองคุณบอกคุณทำได้ ร่างกายของคุณจะตอบสนอง เมื่อร่างกายตอบสนอง มันจะสั่งให้คุณลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วการลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นนะคะ มันจะได้ตามที่คุณต้องการหรือไม่ ระหว่างการลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้เรียนรู้และพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่าง แน่นอน คุณจะก้าวไปอีก1 step 2 step 3 step แบบเนี้ย แต่คนบางคนไม่ยอมก้าว step ที่1อ่ะ ไม่ยอมเริ่มต้นอ่ะ พอคิดว่าเอ้ยฉันคงทำไม่ได้หรอก ไม่ยอมเริ่มต้น step ที่1 คุณรู้ไหมคะคำว่าศรัทธาสำคัญมากกับความสำเร็จและความร่ำรวย คำว่าศรัทธาคือการที่คุณเดินขึ้นบันไดก้าวแรก ถึงแม้คุณยังไม่เห็นบันไดขั้นสุดท้ายเลย คุณยังไม่เห็นบันไดขั้นสุดท้ายเลยนะ แต่คุณเดินก้าวขึ้นบันไดก้าวแรก แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าถ้าคุณก้าวขึ้นบันไดก้าวที่1ก้าวที่2ก้าวที่3สุดท้ายคุณจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด คุณเชื่อไหมคะ ใครในไลฟ์นี้เชื่อบ้าง ว่าคุณสามารถก้าวขึ้นบันไดก้าวแรก แล้วขึ้นไปก้าวที่2ก้าวที่3จนถึงก้าวสูงสุดได้ คุณเชื่อไหมคะ แต่พอถึงในเวลาเรื่องของความสำเร็จ เรื่องของโอกาสใหญ่ๆที่คุณได้รับมา คุณไม่เห็นปลายทางว่ามันจะไปสำเร็จได้ยังไงคุณกลับไม่ยอมก้าวขึ้นไปในก้าวแรก เพราะคุณกลัวว่ามันจะไปไม่ถึงปลายทาง คุณก็เลยไม่ยอมก้าวขึ้นบันไดก้าวแรก ฉะนั้นค่ะ คุณต้องมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า เริ่มต้นจากการศรัทธาในตัวเราเอง ได้รับโปรเจกต์อะไรมาปุ๊บ บอกก่อนว่าฉันทำได้ โอเคไหมคะ ถ้าคุณพูดประโยคแรกว่าฉันคงทำไม่ได้หรอก ฉันคงสำเร็จไม่ได้หรอก เอ้ย มันจะเป็นไปได้หรอ คุณกำลังตัดความสำเร็จของคุณตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ใครขับรถเป็นมั่ง ขับรถเป็นไหมคะ คนที่เข้ามาดูไลฟ์ เวลาที่คุณขับรถตอนกลางคืน ไฟหน้ารถของคุณส่องไป แค่ไม่ไกลจากรถของคุณใช่ไหม แต่คุณสามารถที่จะขับรถไปถึงเชียงใหม่ได้ โดยที่ไฟหน้ารถของคุณนะไม่ต้องส่องไปไกลถึงเชียงใหม่อ่ะ คุณแค่เห็นแค่หน้ารถของคุณแล้วก็ขับไปตามทาง ดูป้ายให้ดี ให้ชัดเจนว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน แล้วถ้าคุณอยากไปถึงเชียงใหม่ได้เร็ว คุณก็อย่าแวะนครสวรรค์ อย่าแวะตาก อย่าแวะลำปาง คุณต้องไป ตรงไปข้างหน้า แล้วไม่แวะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วถึงแม้ว่าในยามค่ำคืนนั้นอะไฟหน้ารถของคุณจะส่องไปแค่ไม่ไกล ส่องไปไม่ไกลถึงเป้าหมายของคุณด้วยซ้ำ ไม่ไปถึงเชียงใหม่ด้วยซ้ำ แต่คุณแค่เห็นด้านหน้าแค่ไม่กี่เมตรจากรถคุณ แต่คุณยังเดินหน้าไปเรื่อยๆ คุณก็จะไปถึง ฉะนั้นพอคุณได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรสักอย่าง เริ่มเดินทางอะไรแล้ว คุณต้องเริ่มแล้วทำให้จบ อย่าหยุด อย่าเลี้ยวซ้าย อย่าเลี้ยวขวา อย่าแวะระหว่างทาง แวะระหว่างทางได้ แต่การแวะระหว่างทางทำให้คุณไปถึงช้า ใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นใครเก็ตแล้วว่าถ้าคุณเริ่มเดินทางแล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องเห็นเป้าหมายสุดท้าย แต่คุณรู้ว่าคุณไม่หยุดเดินทางคุณจะไปถึง ใช่ไม่ใช่ ใครเก็ต ว่าถ้าฉันเดินไปไม่หยุดฉันเริ่มต้นก่อนนะ ก่อนอันดับแรกคือคุณต้องตัดสินใจเริ่มก่อนนะ คิดว่าฉันทำได้ก่อน ตะกี้ครูพิมพ์บอกไปแล้ว พอคิดว่าเริ่มต้นทำได้แล้ว พอเริ่มสตาร์ทรถ ไม่ว่าคุณจะเห็นปลายทางหรือเปล่า คุณต้องเริ่ม แล้ว ทำให้จบ เมื่อเริ่มขับรถแล้ว ไปให้ถึง โอเคไหม อย่าแวะข้างทางแวะป่าแวะ ชมป่าดงพงไพรดูชมนกชมไม้มาก เพราะว่ามันจะทำให้เราเดินทางไปช้า และก็ไม่สำเร็จสักที นะคะ โอเค นะ เก็ตแล้วตั้งแต่ข้อแรกเลยแนวคิดนี้ คือทำไมครูพิมพ์ถึงอยากจะมาเล่าให้คุณฟัง ว่าขีดจำกัดอะไรที่คุณขีดให้ตัวคุณ ขีดชีวิตของคุณ ครูพิมพ์บอกไปแล้วนะ ไม่มีใครที่ขีดข้อจำกัดให้ตัวคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ข้อจำกัดอะไรที่คุณขีดให้ตัวคุณ แล้วทำให้คุณเดินไปไม่ถึงเป้าหมาย เดินไปไม่ถึงความสำเร็จ นั่นคือวิธีคิดแรกเมื่อคุณรับโอกาส รับ โปรเจกต์ รับอะไรมาสักอย่าง แล้วคุณพูดประโยคแรกเลยว่า เฮ้ย ฉันคงทำไม่ได้หรอก มันทำให้คุณแบบ ไม่มีพลังที่จะเดินต่อเลยนะ ฉะนั้นแค่แนวคิดเนี้ย มันจะทำให้คุณได้เริ่ม และเมื่อคุณเริ่ม ระหว่างทางคุณจะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง และถ้าคุณเป็นคนที่ มีวินัย มุ่งมั่น แล้วจำไว้นะ เริ่มโปรเจกต์อะไรแล้วทำให้จบ คุณจะเป็นคนที่สำเร็จ ไม่ว่าทำโปรเจกต์อะไร ไม่ว่าทำธุรกิจอะไร ไม่ว่าทำงานใดๆ คุณจะสำเร็จแน่นอน ที่ครูพิมพ์แชร์นี่คือเป็นเรื่องง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่คุณรู้ไหมคะ มีคนเยอะแยะมากมายที่ บอกกับครูพิมพ์ว่าเวลา เราคุยเรื่องโปรเจกต์หรือโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีคนเยอะแยะมากมายที่พูดว่า เฮ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก หรือเฮ้ยฉันคงทำไม่ทันหรอก เฮ้ยมันคงจะแบบ มันคงยากเกินไปสำหรับฉันเยอะมากๆ แล้วสิ่งเนี้ยมันทำให้เขาล้มเหลว ล้มเหลวตลอดชีวิต โอเคไหม นี่แค่ข้อหนึ่งนะ ถ้าคุณตัดเรื่องนี้ออกไปได้ ความไม่มั่นใจในตัวเอง การบอกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันคงทำไม่ได้หรอก ตัดออกไปเลย แล้วชีวิตคุณจะสำเร็จทุกโปรเจกต์ ทุกงาน ทุกโอกาส ไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่ นะคะ แล้ว เรื่องที่สอง เมื่อมีโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่หรืองานอะไรก็แล้วแต่เข้ามาแบบ เขาเรียกว่า ระยะเวลาประชัน คุณกล้าที่จะเชื่อคุณสำเร็จได้ทำได้ แล้วคุณอยู่ในสภาวะที่มันกดดัน อยู่ในสภาวะที่กดดัน ถ้าคุณเป็นคนที่ทนอยู่ในสภาวะที่กดดันได้ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฟังดีๆนะ ถ้าคุณทนอยู่ในสภาวะที่กดดันได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ครูพิมจะเล่าให้ฟัง ว่าถ้าคุณกระหายความสำเร็จเหมือนคนที่แบบกำลังจะจมน้ำอ่ะ กำลังขาดอากาศหายใจจะตายแล้วอ่ะโดนแบบมีคน โจรร้ายอ่ะมันกดหัวคุณลงไปในน้ำอ่ะ แล้วคุณก็แบบว่าพยายามที่จะแบบ พาตัวเองอ่ะ ขึ้นเหนือน้ำอ่ะ ต่อสู้กับโจรร้ายนะ ขึ้นเหนือน้ำให้ได้เพื่อต้องการอากาศหายใจอ่ะถ้าคุณต้องการความสำเร็จขนาดนั้นน่ะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยทำโปรเจกต์อะไรที่ก็สำเร็จ เพราะ หลายๆคนมักจะชิลๆกับ โปรเจกต์กับงานกับธุรกิจ คือทำไปเรื่อยๆอ่ะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คุณเข้าใจไหมคะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนที่แบบเฉยๆชาๆชิลๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เป็น ไม่ได้ต้องได้ คุณต้องเอาทำให้คุณเขาเรียกว่าไม่ตายก็ต้องโตให้ได้อะ ฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในสภาวะกดดันสภาวะเร่งรีบสภาวะที่ต้องทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จ นั่นยิ่งเป็นสภาวะที่ดี ที่ทำให้คุณก้าวหน้าทำให้คุณประสบความสำเร็จแต่คุณต้องอดทนที่จะก้าวผ่านมันไปให้ได้ โอเคไหม อย่างในสภาวะวิกฤตแบบนี้ คุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนรู้อะไรสักอย่างแล้วก็ฉันจะต้อง ได้ อิสรภาพความสำเร็จมาให้ได้ฉันจะเหมือนต้องการอากาศหายใจอ่ะ ต้องโผล่มาพ้นน้ำให้ได้อ่ะ อย่าลืมนะอะไรที่ไม่ทำให้เราตายมันจะทำให้เราโต ยิ่งอยู่ในสภาวะกดดันเท่าไหร่บางคนจะกลัวสภาวะกดดันเนาะก็จะแบบ เขาเรียกว่าหลีกหนีสภาวะนี้อ่ะคือแบบไม่สนใจอ่ะก็ไม่ทำละกันก็ชิวๆไปละกัน แต่ถ้าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆร่ำรวยจริงๆคือ ฉันจะต้องโผล่พ้นน้ำให้ได้อ่ะ ฉันก็ต้องได้อากาศหายใจมาให้ได้ ฉันจะต้องสำเร็จให้ได้ไม่ได้ต้องได้ เจอปัญหาอะไรฉันต้องสู้ไม่ได้ต้องได้ ใครเข้าใจบ้างคะว่าไม่ได้ต้องได้ ไม่ใช่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะเฉยๆชิวๆใครเข้าใจบ้างคะถ้าใครเข้าใจไม่ได้ต้องได้พิมพ์คำว่าไม่ได้ต้องได้ลงมานะคะแล้วจำคำนี้ไว้ในหัวเลยว่าเฮ้ยไม่ว่าเจอโปรเจกต์อะไรไม่ได้ต้องได้ต้องเอามันมาให้ได้ ฉันเนี่ยแหละคือผู้พิชิตความสำเร็จ แล้วคุณ แล้วทุกคนในไลฟ์ที่มาดูนี้ ถ้า มีวิธีคิด แบบนี้ตั้งแต่ฟังย้อนกลับไปฟังตั้งแต่ต้นไลฟ์ฟังให้จบ แล้วมีวิธีคิดแบบนี้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ทลายขีดจำกัดในชีวิต เพราะไม่มีใครขีดจำกัดในชีวิตคุณได้คุณเป็นคนขีดเองตอนนี้คุณต้องทลายมันทิ้งไปเมื่อคุณทลายมันทิ้งไปคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอน นะคะ วันนี้ค่ะใครเข้ามาฟังขอให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ในชีวิต และใครที่เข้ามาฟังย้อนหลังวันนี้นะคะ ฟังแล้วดี ก็สามารถแชร์ออกไปได้นะคะโอเควันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นอีกไลฟ์หนึ่งที่ครูพิมพ์ช่วย สร้างกำลังใจกับทุกคนเพราะ ชีวิตและศักยภาพในตัวคุณ ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ มีแต่สิ่งที่คุณคิดเท่านั้นที่มันจำกัดชีวิตคุณ นะคะ วันนี้ ใครฟังแล้วเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และหวังว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่รอดในยุควิกฤตนี้และประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูพิมพ์นะคะ Superstar Marketing นะคะ ลาไปก่อนนะคะ วันนี้ฝันดีค่ะ